สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บพวกเราคณะดนตรีร่วมสมัยคณะมะขามแป้มเฮ้ยมะขามปุ้มเฮ้ยมะขามป้อมเฮ้ย
บ ถูกแล้ว
ครับผม พวกเราเป็นบอยแบนด์นะครับ ไม่ใช่คณะตลกนะครับผม
เอ้ย
โอเคผมครับปาร์คตีกลองครับผม
ครับตั้มครับร้องนำเป่ากระสู้ครับ
เตอร์ครับเล่นกีตาร์ครับผม
มันฝืนใจจนทนฉันเลยต้องเจ็บ อ๋อจริงๆแล้วนะครับก็คือ
อ่ะ
วันนั้นผมไปเดินตลาดมิน
ยังไง
นะฮะแล้วก็ไปเจอไอ้ปาร์คนะครับ
อ่ะ อ่ะยังไง
กำลังเดินช็อปของอยู่ครับพอไปถึงแม่กองก็เลยชวนมาตีกลองนะฮะพอมาตีปุ๊บ
อ่ะ ถ้าถือกีตาร์ชวนมาตีกลองก็ไม่ได้หรอก
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อ
ใครมีมะกรูด
ไม่มี
เฮ้ย ต้องมี
อ๋อต้องมีต้องมี
เอาใหม่ เอาลองใหม่นะกันนะ เยี่ย ใครมีมะกรูด
ต้องมี
เฮ้ย ไม่ใช่คือต้องมีมะนาวเอามาแลกด้วย
อ๋อไม่มีมะนาวมาแลก
มีมะนาวมาแลก ใครมีมะกรูด
ต้องมีเอามะนาวมาแลก
เฮ้ยไม่ได้ความไร้สาระล้วนๆครับ
ก็หลักๆคือ
จากสังคม
มั่วครับผมมั่วครับ
แต่ต้นจนไปไม่ถูกนะฮะก็แถๆไปนะครับตาม
จริงต้นสังกัดผมก็ไม่อยากให้พูดมากนะครับผมก็พวกเราเป็นบอยแบนด์นะครับต้องเก็บตัวหน่อยนะครับพูดอะไรมากไม่ได้ครับผม
ใช่ครับ
ทำให้ฉันได้พบเธอ ทำให้ฉันหลงละเมอ สิ่งที่เรียกว่าเผลอ
มีฮิปิด้วยนะฮะ
ไฮไฟ
เฮ้ยไฮไฟ
อ๋อ ฮิปินี่เราจะแจกเลยนะครับ
อ่า
Faculty of Music มะขามป้อม
อ่า
นะครับ
โคตรยากเลยนะครับผม
ฮิปินะครับ .com นะครับ
ใช่
พวกเราคณะเรียนสมัยคณะมะขามป้อมครับผม